ยินดีต้อนรับกลับสู่ A Car Garage และวันนี้เราจะพาคุณไปรีวิว motorhome ที่ผสมผสานความทนทานในชีวิตประจำวันเข้ากับความสะดวกสบายสำหรับการเดินทางอย่างลงตัว นั่นคือ Toyota Hiace motorhome รุ่นปี สองพันยี่สิบหก หากคุณกำลังมองหา motorhome ที่ขับง่าย ใช้งานได้จริงและออกแบบมาอย่างชาญฉลาดสำหรับการเดินทางไกลหรือทริปสุดสัปดาห์ รุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม วันนี้เราจะพาคุณชมรายละเอียดตั้งแต่ภายนอก ภายในสมรรถนะการขับขี่ไปจนถึงราคาเพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Toyota Hiace motorhome ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ทรงเหลี่ยมแข็งแรงที่เป็นที่นิยมทั่วโลก แต่เพิ่มความทันสมัยและภาพลักษณ์ของ motorhome อย่างชัดเจน ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าดีไซน์ใหม่ ไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light และกระจังหน้าที่ดูโฉบเฉี่ยวขึ้น ตัวถังหลังคาสูงช่วยเพิ่มพื้นที่ใช้สอยภายในและยังช่วยเรื่องการเก็บเสียงและความเย็นได้ดีขึ้น ด้านข้างติดตั้งกระจกบานใหญ่เพื่อรับแสงธรรมชาติ พร้อมกันสาดด้านข้างที่กางออกได้ทันทีเพื่อสร้างพื้นที่พักผ่อนกลางแจ้ง บนหลังคามักติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์และเครื่องปรับอากาศ ส่วนช่องเก็บของด้านนอกถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ ใช้งานสะดวกสำหรับอุปกรณ์แคมปิ้งหรือสัมภาระต่างๆ คุณภาพงานประกอบภายนอกให้ความรู้สึกแข็งแรงและทนทานตามมาตรฐานโตโยต้าแผงตัวถังแน่นหนาซีลยางต่างๆ ดูพร้อมสำหรับการใช้งานระยะยาว ล้ออัลลอยระบบกันสะเทือนที่เสริมความแข็งแรง และระบบเบรกที่อัปเกรดช่วยให้รถรองรับน้ำหนักได้ดีโดยไม่ดูเทอะทะ จุดเด่นคือขนาดที่ไม่ใหญ่จนเกินไป ทำให้สามารถจอดในพื้นที่ทั่วไปได้ง่ายกว่ามอเตอร์โฮมขนาดใหญ่ เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในคุณจะสัมผัสได้ทันทีถึงการเปลี่ยนแปลงจากรถตู้เชิงพาณิชย์สู่พื้นที่อยู่อาศัยที่อบอุ่นและใช้งานได้จริง เบาะนั่งคู่หน้ามักเป็นแบบกัปตันซีทอที่หมุนได้ ทำให้พื้นที่ขับขี่กลายเป็นส่วนหนึ่งของห้องนั่งเล่นได้อย่างลงตัว ช่วยเพิ่มความรู้สึกโปร่งและเป็นกันเอง พื้นที่นั่งเล่นภายในมักมาพร้อมโต๊ะรับประทานอาหารแบบพับหรือปรับระดับได้ หน้าต่างบานใหญ่และช่องระบายอากาศบนหลังคาช่วยให้แสงธรรมชาติส่องเข้ามาได้เต็มที่ในเวลากลางวัน ส่วนไฟเลดภายในให้บรรยากาศอบอุ่นในเวลากลางคืน วัสดุที่ใช้เน้นความทนทานทำความสะอาดง่าย และให้สัมผัสที่ดูดีเหมาะกับการใช้งานระยะยาว โซนครัวขนาดกระทัดรัดถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น แม้พื้นที่จะไม่มากแต่ก็จัดสรรอุปกรณ์มาอย่างครบครัน ทั้งอ่างล้างจานเตาแก๊ส หรือเตาไฟฟ้าแบบสองหัวไมโครเวฟ หรือเตาอบขนาดเล็กและตู้เย็นที่เพียงพอสำหรับการเดินทางหลายวัน ตู้เก็บของถูกออกแบบอย่างชาญฉลาดทั้งด้านบนและด้านล่าง ช่วยเก็บอุปกรณ์ครัวและอาหารได้อย่างเป็นระเบียบ พื้นที่นอนมีให้เลือกหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับการจัดวาง บางรุ่นเป็นเตียงหลังแบบถาวรที่ให้ความสะดวกสบายสูงสุด บางรุ่นเป็นเตียงปรับจากชุดโต๊ะรับประทานอาหาร เบาะนอนถูกออกแบบให้รองรับสรีระได้ดี หลังคาสูงช่วยให้ไม่รู้สึกอึดอัด และบางเวอร์ชันยังมีเตียงเสริมหรือหลังคายกสำหรับผู้โดยสารเพิ่มเติม ห้องน้ำภายในถือเป็นอีกหนึ่งความน่าประทับใจ แม้พื้นที่จำกัดแต่ก็มีการออกแบบอย่างลงตัวทั้งห้องน้ำแบบเปียกที่รวมสุขา ฝักบัวและอ่างล้างหน้า หรือระบบสุขาแบบแคสเซ็ตพร้อมฝักบัวใช้งานภายนอก พัดลมระบายอากาศ เครื่องทำน้ำอุ่นและถังเก็บน้ำถูกติดตั้งมาอย่างกลมกลืน รองรับการใช้งานแบบ off-grid ได้ดี ด้านสมรรถนะการขับขี่ Toyota Hiace Motorhome ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงจุดเด่นด้านความนุ่มนวลและความทนทาน เครื่องยนต์ส่วนใหญ่มักเป็นดีเซลเทอร์โบ ให้แรงบิดในรอบต่ำสูงเหมาะกับการบรรทุกน้ำหนักและการขับทางไกล การเร่งอาจไม่หวือหวาแต่ให้ความมั่นคงและควบคุมง่าย ระบบเกียร์อัตโนมัติช่วยให้การขับในเมืองและทางไกลเป็นเรื่องสบาย พวงมาลัยควบคุมง่ายระบบกันสะเทือนช่วยซับแรงสะเทือนได้ดี และฉนวนกันเสียงที่พัฒนาขึ้นทำให้ห้องโดยสารเงียบขึ้นอย่างชัดเจน อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงถือว่าประหยัดเมื่อเทียบกับมอเตอร์โฮมขนาดใหญ่ ทำให้เหมาะกับการเดินทางไกลโดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายมากนัก ระบบความปลอดภัยจัดมาอย่างครบครัน ทั้งระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเสถียรและถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งเพิ่มความอุ่นใจตลอดการเดินทาง ในเรื่องของราคา Toyota Hiace Motorhome ปี สองพันยี่สิบหก จัดว่าเป็นมอเตอร์โฮมที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าเมื่อเทียบกับรุ่นขนาดใหญ่ ราคาจะแตกต่างกันไปตามรูปแบบการตกแต่งและอุปกรณ์ โดยรุ่นเริ่มต้นจะมีราคาที่จับต้องได้ ส่วนรุ่นที่ติดตั้งอุปกรณ์ครบเช่นระบบโซลาร์ แบตเตอรี่ ลิเธียม และภายในระดับพรีเมียม ราคาจะสูงขึ้นตามอุปกรณ์ที่เพิ่มเข้ามา แต่โดยรวมยังถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับความทนทาน ความประหยัด และชื่อเสียงด้านความน่าเชื่อถือของ Toyota สำหรับการใช้งานจริง Toyota Hiace Motorhome ปี สองพันยี่สิบหก เหมาะทั้งสำหรับการเดินทางระยะไกล การท่องเที่ยวแบบแคมปิ้ง หรือการใช้งานในชีวิตประจำวันขับง่าย จอดสะดวก และปรับตัวเข้ากับไลฟ์สไตล์การเดินทางได้หลากหลาย หากคุณกำลังมองหามอเตอร์โฮมที่ไม่ใหญ่เทอะทะ แต่ให้ความสะดวกสบายประหยัด และไว้ใจได้รุ่นนี้ คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ขอบคุณที่รับชม และยินดีต้อนรับกลับสู่ A Car Garage อีกครั้ง